สนับสนุนโดย car4sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
สวัสดีค่ะ กระต่ายน้อย by Exchange Center นะคะ วันนี้จะมารีวิวเจ้ารถ TOYOTA INNOVA 2.0G ปี 2012 คันนี้นะคะสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ แล้วก็สำหรับแบกเพื่อนไปโดยเฉพาะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยดีกว่าค่ะ ไฟหน้าเราให้มาแบบ LED พร้อมมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ กระจังหน้าสีเทาตัดกับตัวรถสีขาวค่ะ ล้ออัลลอยพร้อมยางปี 2020 ค่ะข้างหลังเป็นแบบ LED ที่ปัดน้ำฝนข้างหลังแบบอัตโนมัติกระจกข้างปรับและพับไฟฟ้าค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน VVTi ขนาด 2.0 ลิตร ให้แรงม้ามาที่สูงสุดที่ 136 เบาะหนังทั้ง 3 แถวเลยนะคะ พวงมาลัยมีแอร์แบ็ก คอนโซลหน้าสีครีมตัดด้วยสีเทาค่ะ เครื่องเล่นมีแบบ MP3 FM AM USB และ AUX ด้วยนะคะ แอร์มีทั้งหมด 8 ช่องเลยนะคะ ห้องโดยสารเราจะไม่ร้อนเลยนะคะ เบาะหลังสามารถพับได้นะคะ ช่องบอกเวลาที่คอนโซลหน้า เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได TOYOTA INNOVA 2.0G ราคาอยู่ที่ 359,000 บาท ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ 6,000 บาท เครดิตดี ฟรีจัด ฟรีดาวน์ฟรีโอน พร้อมรับประกันตัวเครื่องให้ 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโล แถมรับดอกเบี้ย 2.79%และขับฟรี 90 วันค่ะ ก่อนจากกันคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทาง Exchange Center ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ